สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มาดูจิ้งหรีดนะคะ วัย 38 วันค่ะ โตเต็มที่แล้วนะคะ เขาก็จะอยู่แบบหนาแน่นเลยค่ะ
เออมาพี่พี่
เต็มโรงเรือนอย่างนี้เลยนะคะ
เออตั้งรถนะตั้งรถนะ ตั้งรถขึ้นตั้งรถขึ้น
จิ้งหรีดวัย 38 วันนะคะ แต่ยังไม่เก็บออกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้จะหนาแน่นมาก ก็ทำให้เขาแบบ ช้ากว่าทุกครั้ง
ลงไหน
ทุกครั้งจะ 37 ก็เก็บ
ขึ้น
แต่นี่ประมาณ 39 วันถ้าจะได้เอาออกค่ะ ยังไม่ให้กินของหวานนะคะ ยังเป็นผักและอาหาร แต่อีกพรุ่งนี้ก็คงจะให้กินเป็น ของหวานแล้วค่ะ คงจะต้องให้กินฟักทองแล้ว กับกล้วยน้ำว้า ความหนาแน่นเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะ เต็มโรงเรือนเลย จิ้งหรีดนะคะเนี่ย เต็มไปด้วยจิ้งหรีด หนาแน่นไปด้วยจิ้งหรีดเลยค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้ จะได้ประมาณกี่กิโลนะคะ บ่อขนาดปานกลางค่ะ บ่อไซส์ขนาดที่เขาเลี้ยงกันใน YouTube เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เสมอดีไหม ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าเขาหนาแน่นค่ะ เขาหนาแน่น เขาก็เริ่มจะร้องแล้ว นี่นะคะ แต่นี่อากาศร้อนค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยกินหัวอาหาร เพราะว่ามันร้อนเนาะ เราให้เขาก็เลยจะอยู่กับพวก เครือหญ้าพวกผักมากกว่าหัวอาหารนะคะ เห็นภาพกันเต็มๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวก็จะไข่เริ่มไข่เริ่มวางไข่กันเยอะแล้ว เริ่มจะร้องกันให้เห็นชัดแล้วว่า เริ่มจะอยากวางไข่แล้วค่ะ นะคะ 38 วัน ก็ ตัวก็ จะโตไม่ค่อยโตมาก เพราะว่าเขาหนาแน่นเกินรอบนี้ถือว่าหนาแน่นเกิน เรามาลุ้นกันว่าจะได้ประมาณกี่กิโลนะคะ 1 บ่อค่ะ 1 บ่อเท่านั้น <laughs> มีคนแอบอยากให้ดู เต็มที่เลยค่ะ เต็มโรงเรือนเราเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม